สบายดีพี่น้องสบายดีอีกรอบ หลังจากออกมาแต่เมือง ตีนเมืองพี่น้องในตีนเมือง ขี่รถไปนี่ประมาณห้าร้อยห้าร้อยเมตรเนี่ยก็หอดโตเมืองเนาะ เดินทางกลับแล้วบัดนี้กับน้องบูม ตอนฮ้อนๆตอนนี้บ่ายโมงสิบสามนาฬิกา เดินทางออกมาแบบมาเห็นเด็กๆกำลังสิดเบ็ด อุ้ยสิดเบ็ดกะทิสิดอยู่เทิงสะพานเทิงครัว คอยละย่านเพิ่นเป็นวิ่งหัวซักลงน้ำ บอกว่าเจ้าคือบ่ลงไปสิดดีๆลูกผู้อยู่เดินผู้ผู้ เนี่ยนะทางลงก็มี นะ นั่นแหละทางลง ทางลงไปสิด แต่ว่า ล่าว่ามันบ่คักคือสิดอยู่เทิงสะพานแล้ว มันบ่เท่สำหรับเด็กว่ะ <laughs> มันบ่คักว่าแน่ เด้อผู้พี่น้อง ระวังเป็นวิ่งแดดหรือว่าซักเด้อ แต่ว่ามาสะออนป่าหน่อไม้พี่น้องเอ้ยบาทนี่ ป้าขี่รถมานี่ หาลบหงลบเหรอฮะ ถอดเอาให้แม่นะ เด้ลงเลย ลงไปแล้วเออลงไปจังสละพระศิพระสิทธิ์อยู่เทิงครัว ยันหัวซัก มันสั่น คาดลงอะ หาอยู่หากินสิดเบ็ด เอาปลาเมื่อปนแรงเราอะ ดูความมันแดดนะ แต่ว่าเศร้าเพลงกับน้องบูมกับสิพาพันแดดเมื่อแบบนี้ แข็งแรงเด้อน้องบูมเมื่ออะไรจะเป็นไข้เป็นหนาวได้ลูก หมวกกับบัใส่เนาะ ไปสิดอยู่โฮมผู้ มาสะออนป่าหน่อไม้แบบนี้พี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้ๆเมืองนี่ล่ะ เขาเจ้าบ่หาบ่เรื่องใดหน่อรับสาบรับสีบอยู่
เขาเหี่ยเอา
ขึ้นเหี่ยว โอ้ แนมไปเมืองก็เห็นค่ะเด้ลักสถานี ไกลๆนี่ ลักเสาอากาศ ครัวนี่ก็ออกส่งคล้ายๆครัวบรรคันธจารย์ มีห้องคักแน่ ผู้ป่าหน่อไม้พี่น้องเอ้ยเป็นเหี่ยวรับทราบรับสีบอยู่ อันนี้คือหวยมายะหวยบันดาล สะแพงกับสีผ้าลูกเบือตามทรายของแคมคลองมาเลย เลาะแคมคลองมาเลยนี่สิเมื่อ ตลาดบ้านดงบัดนี้ เมื่อนี่สิเมื่อบ้านคันธจานผ่านเนาะ ดอนวายคันธจานเวินคูนลำมะหูด บ้านเฮือนหินแล้วก็บ้านดง เราจะไปตลาดบ้านดงบัดนี้แล้วก็สิพากันเดินทางเมื่อ ว่า ตลาดน้อย ไปอีร้อยโก้โก้เพื่อห้องหอดนี่สามโมงไปได้นะ เดินทางมาหอดบันดง บันดงมาตลาดบันดงบัดนี้ ไปไปเลาะเบิ่งเลย มีหยังเนี่ยมากระโพด เจ้าหุ่มคายยัง มะกล้วย แล้วสิห่อข้าวต้มละเด้ ฮะ เมื่อนี้เอาลูกมาเมื่อนี้ ว่าเอาเอื้อย ไปมาเอามาเด้ไปมาเอา ร้อยซื้อแม่ไข่หงน้ำน้ำป่านี่แซ่บได้ เอาไข่หงนี่ป่ะ
มันอยากกินทอด ลง
ใส่ให้ป้าปนไห้
กล้วยทอดมันก็แซ่บได้ลูกเอ้ย
ขายจังได้เอื้อย
อันนี้นะหาก้อนซาบาท สิบหาพัน
ปนกันบ่ได้วะเรื่องอะไร
ปนบ่ปนได้เบิดสามอย่างแล้ว กล้วย เออเอามัน
พี่พี่เอามันพี่ เอาซาวบาท
ซาบาทอะไร
ร้อยมีบ่ซาวบาท เดี๋ยวแม่เอา
บาทสิบห้าพันกีบ
อ่ะ
จ้าขอบใจเด้อ
ได้ละอีก
เลาะเลาะยังเว้นอยู่คนบ่ทันมาเบิด
คนบ้านค่ะ อ่าร้อยติบขาวงามมาเลยเหรอ
ที่อะไรอ่ะ
ติบขาวมาแต่แก่งคันนะ
ก็ขายมือแล้วบ่ เอาแล้ว
<laughs> เขาเจ้าเอาเมื่อกับเว้น
แต่ไม่เอ้ยห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบเลยเนาะ อันนี้นะตาอันนี้นะมันหก
คนมาทันมาหลายเพราะว่าฮักสองโมง เออ ไปหาเราเบิ่งอาหารสดเมื่อเห็ดกินแรง ตามหาใส่หมู
ไปแล้ว
เสื้อผ้าก็หลายอะเด้เนาะ เขาเจ้าหากะมาลอยพระทันว่างจะคนสัม ไปเลาะเบิ่ง เนื้อ อืม เนื้องัว มีนางเข้ม นางเข้ม เอ็น จี นางเข้มกับใหม่ๆ
ไม่นางเค็ม
นางเข้มมีขนแล้วก็บ่มีขน เรียกข้าวจี่เวียงผา ตลาดนัดพี่น้องบ้านดงทุกวันอังคาร ก็ เดินทางมาถึงคอน ขอนแล้วขอนแล้ว เบิดมือเบิดเว้นมานี่ โอ้ย กว่าสิได้บัตรเนี่ยมันบ่แม่นเรื่องง่ายๆเด้นี่ เที่ยวขึ้นเมืองอยู่สามสี่รอบ บูป่าบูดง
อ้าว
ป่าน่ะออกมามิดแล้วเนาะลอย
<laughs>
เหลือแต่ถุงหน้าบัดนี้ ไปทางได้แบบนี้
โอ้ย
ทางนี้บอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีนกัน โอ้ ผู้หญิงสวย
หวยต้นไหนได้ลงอีก
อันนี้เป็นทางเก่า ว่าให้ป้าลุงทางแน่ มันเป็นทางเก่า
ทางเก่า ทางลาด
เอ่อทาง ตะกี้ก็มันก็บ่ลาดตะกี้มันก็ดีทางลาด ไปบันดงบันนันหิน แต่ว่าเขาบ่บูรณะเขาบ่บ่ซ่อมบ่แปลง เขาซ่อมแปลงแต่ทางบุ ทางบ้านศรีวิไล แต่ว่าทางตัวนี้ใกล้แปดกิโลนึง แต่ว่าไป ไปทางมัน ศรีวิไลมันจักโลสิบกว่ากิโล
เผื่อเขานครไผ
โอ้ย
อืม
มันพอผุ่นกี่โมง
เขียวงามเลย
งามบ่ดียัน ยังมันเป็นอันนั้นบ่เด้มันงามโพด เป็นผักข้าวบ่เด้ ข้างกับพอดีแต่อดหลอดเอาหลอดลมห้อยโหลด ผักไม้นี่ตะกี้หนึ่งกินเล่น
น้อยๆนี่
อืม ตรงหน้าบ้านได้ลอยนี่คือบ่บอก
ถ้าบ่ฮู้
ตรงหน้าบ้านชีสว่าง
นี่
เออแต่มันสีหอดบ้านชีสว่างเลย
ห่วยห่วย
นี่แต่บ้านชีสว่างบ่ได้ทางส่งแถวนี้ ไปทางใดลูก
ฮะ
ไปทางใด ไปทางนี้เนาะ
ทางหนำลายนี่แหละ
ฝนตกว่านนี่บ้านนี้
โอ้โอ้
ฮอนแดดก็เพราะฮอนแหดบางหินแตกก็ได้ <laughs> แตกปกเลย ไปทางใดตัวนี้
ลุย
ลุย อุ้ย ต้องใส่จักหอดคุ้มจักนะห้องบุญเลย ทางตัวนี้มันอัตคัด นี่
โอ้เจ็บละ
ลงลูกลง
อีกแล้ว
โอ้ครู ครูเหยียบปลาไม้ขึ้นไปข้างหน้าเลย ไปทางไหนดีวะ
หยัง
แม่นบ่นี่ ไปทางใดดีวะ
ไปสิไปทางใดซะ
มันสิบ่ลื่นบ่ อยู่ที่ไปฟังนี่เนาะ
อึบ โอ้ย
อันนี้คนต้องแห้งน้ำมากมากบ่ได้แค่นี้ ไอ้ลงไปเบิ่งอีกด้วยบ่ได้เป็นอะไร
ลงหัวน่ะ
อืม
เราจะลงอีกเหรอ
อุ้ยถุงเท้ากับเกิบ ขากางเกงเปียก เออลงหอยปลาแดกแล้ว มากน้อยหนึ่งบัดนี้ เออ
โอ้ย เออเที่ยวขึ้นเที่ยวลงนี่เนาะ
ขึ้นก่อนลูกขึ้นนะ
เลย
อืม อืมทางไหนดีอะ เออ เออเออเออ
คือให้เฮาย่างไก่แท้ กดล่ะ
อ๋อเดินทาง มาขอนทางเลยพี่น้อง ฮอดนี่แหละบ้านตอนนาไปนี่ บิดป่าด้านนี้กับบ้านชีสว่าง ชีสว่างแล้วก็น้ำโมงเนาะ ก็ สาวแพงก็สิขอปิดคลิปก่อนคลิปยาวเลยพี่น้อง พบพอกันคลิปหน้าเด้อสวัสดี